ตอนที่หนึ่งมึงตั๋วกู อีสมผู้เสียแล้วกู เสียงทุ้มของชายหนุ่มผิวเข้มหน้าตาคมตามแบบฉบับไทยแท้เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ หลังจากที่กระเด้งตัวตื่นลุกออกจากเปลหวายใต้กระท่อมปลายนาดวงตาคมเบิกกว้างเมื่อมองหาควายเผือกสุดรักของพ่อไม่เจอ ดินแดนลูกชายคนเดียวของกำนันจันแห่งตำบลโคก่อนที่ครองตำแหน่งตำบลควายงามที่สุดในระดับประเทศ เขาลุกยืนอย่างร้อนรนพลางใช้เท้าสะกิดปลุกสองแฝดลูกสมุนของตัวเองที่นอนหลับน้ำลายย้อยไหลเป็นทางไม่ต่างกัน บักเฮียนบักยาวตื่นตื่นอีสมผู้เสีย หือมันสิเสียไปใส่ลูกพี่ผมแนมอยู่มันกินหญ้าอยู่นั่นเด้เหียนผู้เป็นแฝดพี่ที่มีตัวสูงยาวตรงข้ามกับชื่อเอ่ยตอบดินแดนด้วยความมั่นอกมั่นใจว่าชมพู่ไม่ได้หายไปไหนทว่าก็ต้องรีบลุกยืนไม่ต่างจากลูกพี่เพราะตรงที่เขาชี้ไปนั้นไม่มีชมพู่อยู่แล้ว บักยาวมึงสิตื่นหรือบ่ตื่นดินแดนถีบลูกสมุนอีกคนที่ไม่ยอมลุกจนกลิ้งตกคูน้ำยาวแฝดน้องผู้ที่มีตัวสั้นงวงเงียคลานขึ้นมาจากสะก่อนจะลูบหน้าลูบตาเพื่อช่วยกันมองหาชมพู่ควายเผือก กูบอกให้สูเฝ้าไว้คือบอกเฝ้าหาดินแดนตกไปที่กระบาลลูกน้องสองคนพลางสนเท้าฉับลงส้นหนักแน่นเดินนำหน้าตามหาควายของพ่อด้วยใจที่ร้อนดั่งไฟ เขียนจากมงแล้ววะ สิค่ำแล้วลูกพี่ แยกกันนำหาต้องหาพ่อก่อนที่พ่อกำนันสิกลับมาไป เมื่อรู้ว่าเวลาจวนจะเย็นดินแดนก็ออกคำสั่งให้ลูกสมุนแยกย้ายกันค้นหาชมพู่หากว่ากำนันจันกลับมาไม่เจอสัตว์เลี้ยงที่แสนจะหวงแหนดินแดนก็ดินแดนเถอะมันคงได้หอบเสื้อผ้าออกจากหมู่บ้านไม่ต่างจากบักเหียนบักยาวสองพี่น้องฝาแฝดนั่นเป็นแน่ เนื่องจากพ่อกำนันมีออกงานสมาคมของอำเภอในวันนี้จึงสั่งให้ลูกชายคนเดียวดูแลควายรักเป็นอย่างดีแม้จะไม่ค่อยไว้ใจและหวังพึ่งมันไม่ค่อยได้เท่าไรก็ตาม ทุ่งนาบักใหญ่อิสมาผู้มันไปใส่ของมันวัดดินแดนทั้งบนทั้งเดินเรียกหาควายตัวโปรดของพ่ออีกฟากตรงข้ามก็เป็นเสียงของสองพี่น้องที่แหกปากเรียกชมพู่ไม่ต่างกัน ลูกพี่ลูกพี่พอแล้วลูกพี่เสียงบักยาวตัวสั้นตะโกนเรียกดินแดนรีบวิ่งไปตามทางนั้นทันทีและไม่ลืมที่จะตบกะโหลกสองแฝดอีกครั้งข้อหาแอบหลับไม่ดูแลควายให้ดี ค้นหาชมพู่ควายเผือกก็ใช้เวลาอยู่นานหลายชั่วโมงลูกพี่ใหญ่ จึงออกคำสั่งให้รีบพามันกลับบ้านก่อนที่กำนันจันจะมาถึงโดยที่ดินแดนนั่งบนหลังควายมีเพียงลูกสมุนเท่านั้นที่เป็นคนเดินจูง รถกระบะยกสูงสีเทาของพ่อกับแม่เคลื่อนตัวเข้ามาจอดในบ้านไม้สักทรงไทย ทันทีที่ก้าวลงจากรถสิ่งแรกที่กำนันจันทำคือการเดินไปพูดคุยกับควายตัวโปรดต่างกับคุณนายอุไรภรรยาคนงามที่มุ่งตรงเข้าครัวเพื่อไปทำกับข้าวไว้ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างดินแดน สมผู้ลูกพ่อมือนี้บักแดนมันเอาหญ้าให้กินบอก มีลูกเป็นคนดีๆบอกมักอยากมีลูกเป็นควยแล้วพ่อกู ดินแดนที่นอนเล่นบนแคร่ไม้ไผ่ข้างคอกควายผึกอดที่จะแซวกำนันจันผู้เป็นพ่อไม่ได้เพราะเวลากำนันพูดกับควายเขามักจะทำเสียงอ่อนเสียงหวานราวกับกลืนกินน้ำตาลมาเป็น10 กระสอบแต่พอหันมาคุยกับลูกชายที่มาจากสายเลือดนั้น มึงพาน้องไปใส่มา น้องน้องสายอีกบัดนี้ผมบอกมีน้อง ลูกชายคนเดียวก็ขมวดคิ้วเป็นปมไม่ต่างจากพ่อทว่ากำนันจันหันมาทำตาเขียวปัดใส่จนดินแดนสะดุ้งตกใจพลางขนลุกขนพอง มึงพาน้องสมพู่ไปสมาแต่กูว่ามันบกคือสมพู่ลูกกูเลยกำนันว่าพร้อมกับสำรวจตามตัวของควายเผือกตัวสวย บอคือจังใดมันกะควยคือกันเด้พ่อเท่าแล้วตาบอดีกะแบบนี้ล่ะ ไปไปแม่เฮ็ดแนวกินเสร็จแล้วดินแดนพยายามดึงให้กำนันจันเดินตามหากแต่พ่อกำนันกลับรู้สึกว่าควายตัวนี้ไม่ใช่ของตนเขาแกะมือลูกชายออกจากตัวก่อน จะเดินไปดูอะไรบางอย่างที่ใบหูควายเผือก บ่แม่น บบบแม่นอีหยังพ่อว่าเสียงสั่นพลางเดินก้าวถอยหลังทีละก้าวท่าทางของกำนันเหมือนกำลังจะกลายร่างมาขย่ำลูกชายอย่างดินแดนเอาเสียตอนนี้ บักแดน อากอีแม่สร้อยลูกแน่ ไปดีเด้อลูกพี่ ไปที่ซอบที่ซอบเด้อครับฮึก สุมแฝดนรกกูบ่ทันได้ตายดินแดนตกกระบาลสองพี่น้องที่พร่ำเพ้อบอกลาเขาแถมยังร้องไห้ราวกับว่าจะไม่ได้เจอกันอีก หลังจากที่เหียนและยาวขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาส่งที่ปากทางเข้าหมู่บ้านเพราะดินแดนถูกพ่อกำนันเฉดวัวออกจากบ้านโทษฐานที่แอบสลับสับเปลี่ยนควายเผือกสุดรักแล้ว เอาควายตัวอ้วนที่น้ำหนักเกินมาตรฐานควายประกวดมาแทนให้ ด้วยความที่ดินแดนไม่เคยรู้มาก่อนว่าน้องชมพู่ควายรักของพ่อนั้นมีลักษณะพิเศษบางอย่างแฝงอยู่ใจก็นึกคิดแค่ว่าควายยังไงก็ควายเหมือนกันมารู้ความจริงก็วันนี้ว่าชมพู่ได้ชื่อนี้มาก็เพราะมีปลาเล็กที่ใบหูเป็นรูปลูกชมพู่ผลไม้ไทยและที่กำนันจับได้ก็เพราะมันอ้วนผิดแปลกกว่าปกติและใบหูของควายตัวใหม่นั้นไม่มีปาน เดี๋ยวกูก็กลับมาฝากเบิ่งแยงพ่อกำนันกับแม่อุไรนำ ดินแดนตบไหล่สองแฝดรีบบอกกล่าวกับลูกน้องเมื่อเห็นว่ารถที่ตนกำลังยืนรอนั้นเคลื่อนตัวมา ทันทีที่ขึ้นรถทัวร์แล้วเลือกที่นั่งได้จากสีหน้าเศร้าหมองก็แปรเปลี่ยนเป็นยิ้มหน้าบานราวกับว่าการโดนไล่ออกจากบ้านครั้งนี้ไม่ได้เป็นปัญหาเลยสักนิด ดินแดนมองกระดาษในมือที่มีเลข6ตัวหลังจากที่แอบไปสำนักทรงโด่งดังในเมืองหลวงมา สำนักที่มีผู้ติดตามหลายล้าน follower เพื่อไปขอหวยรวยเบอร์หวังอยากจะรวยทางลัดมาขอซื้อผืนดิน ต่อจากผู้เป็นพ่อเพื่อสร้างร้านกาแฟกลางทุ่งตามความฝันหากแต่มีความในอีกอย่างแอบแฝงไว้โดยที่ไม่มีใครรู้ จากตอนแรกที่ขอเลขมา เจ้าสำนักให้มาเพียงแค่3ตัวตรงกลางเท่านั้นเมื่อวานนี้พ่อหมอหลบภัยจึงส่งไลน์มาบอกเลขอีก3ตัวเพิ่มให้เนื่องจากได้รับควายเผือกตามค่าครูที่ขอไปเรียบร้อยแล้วแม้จะแปลกใจอยู่ไม่น้อยว่าหมอทรงอะไรอยากได้ควายเผือกไปเลี้ยงก็ตาม มื้อนี้สินะกูสิได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในดินแดนสิงสนาถูกลอตเตอรี่60 ล้านใบหน้าคมคายยกยิ้มมุมปากอย่างพึงพอใจหลับตาพริ้มมองดูเงินสดก้อนโตหลายสิบล้านกองอยู่ตรงหน้า ดินแดนตั้งใจไว้แล้วว่าวันนี้จะมุ่งหน้าเข้าเมืองหลวงเพื่อไปขอบคุณสำนักทรงพ่อหมอหลบภัยหลังจากที่ได้ฟังผลรางวัลใหญ่สำหรับเย็นนี้เพราะเขามั่นอกมั่นใจแน่ว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม อาบักเหียน อีหยังของมันวะดินแดนมองหน้าจอโทรศัพท์ที่แสดงชื่อสายเรียกเข้าด้วยความรู้สึกที่ถูกขัดใจเพราะลูกน้องโทรมาขัดจังหวะการฝันหวานของตัวเองก่อนจะกดรับสายอย่างตัดรำคาญ ลูกพี่แย่แล้ว อีหยังอีก อีสมผู้อิสมาผู้ อีสมผู้เป็นอย่างบอกพ่อกำนันเลยว่ากูสิไปตามคืนมาให้ ดินแดนตอบกลับเพราะคิดว่ากำนันจันคงสั่งบักเหียนโทรมาเร่งเขาเป็นแน่แท้เรื่องที่ให้ไปตามชมพู่กลับมาทว่ามันกลับไม่ใช่แบบนั้น บอกแม่นลูกพี่ผมสิบอกว่าผมกับบักยาวเห็นรถคอกมาส่งควยดอนอยู่เฮือนกำนันซาติลักษณะคืออีสมผู้เลยเหียนรายงานลูกพี่หลังจากที่เห็นลักษณะควายเผือกตัวงามมาส่งให้กับกำนันตำบลข้าง ฮ่าฮ่า ดินแดนรู้สึกตรงใจพลางตาขวากระตุกทียิบแต่ก็ยังไม่อยากจะปักใจเชื่อจนกว่าจะมีหลักฐานแน่ชัด ถ่ายทะเบียนรถมาให้กู
Line.
บักเหียนส่งรูป ดวงตาคมเบิกกว้างทันทีที่เห็นเลขทะเบียนรถคอกดินแดนจำได้ว่ามันเป็นคันเดียวกันกับที่พ่อหมอหลบภัยใช้ให้คนมาขนควายไปในตอนที่เขานำชมพู่ออกไปกินหญ้าที่ทุ่งนาทั้งที่ร้อยวันพันปีดินแดนไม่เคยคิดจะพาชมพู่ออกไปจากรั้วบ้านเลยด้วยซ้ำหรือแม้แต่ตัวกำนันจันเองยังไม่เคยให้ควายรักออกห่างไปไหนไกล หากแต่ทุกอย่างมันเป็นแผนที่ลูกชายตัวดีของเขาวางไว้กับหลบภัยพ่อหมอสำนักทรงเมืองกรุงไม่ใช่เพราะชมพู่โดนขโมยสับเปลี่ยนอย่างที่ ดินแดนกล่าวอ้างกับกำนันจันแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาตกลงไว้กับหลบภัยเช่นกันว่าอีกฝ่ายจะเอาน้องชมพู่ไปเลี้ยงเป็นอย่างดีจะไม่ขายต่อให้ใคร เพราะพ่อหมออ้างว่าควายตัวนี้จะนำโชคก้อนใหญ่มาให้และเสริมบารมียิ่งขึ้นหากมันไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ ดินแดนชายหนุ่มผู้ที่มีความปรารถนาหาความมั่งคั่งแค่ได้ยินคำว่าลาภก้อนโตไหนจะคำว่าบารมีพ่วงมาด้วยจึงหลงปักใจเชื่อเสียสนิท ก่อนมือหนาจะกำหมัดแน่นเจ้นเส้นเลือดพลางทุบลงที่พนักวางแขนของรถทัวร์พร้อมกับเสียงขบกรามดังราวกับฟันจะแตกหักเป็นเสียงเม็ดเหงื่อผุดขึ้นตามไรผมไหลลงขมับลามไปตามกรอบหน้าคมเข้มด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่นแม้รถทัวร์สมัยใหม่ จะมีเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตามริมฝีปากหนาได้รูปขยับพูดโดยที่เปิดออกเล็กน้อยทั้งที่ยังกัดฟันอยู่ บักหมอหลบภัยมึงตัวกู
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกในตอนต่อไป